มาดูว่าแล้วพอจัดอันดับขึ้นมาล่ะ
เออ
10 อันดับแรกนะคะจะมีอะไรบ้าง อันดับที่ 1 หรืออันดับที่ 10 ก่อนดีคะเอา
10 10 10 10 10
10 ก่อนนะ
อา
อันดับที่ 10 35% บอกว่านิสัยที่เกลียดที่สุดก็คือคนที่จะชอบลัดคิวคนอื่น ซึ่งหมายถึงคนที่กำลังจะเวลาเครื่องลงจอดปุ๊บ
อ
ค่ะ
คนประเภทนี้จะต้องแบบรีบคว้าของแล้วก็ลัดทุกคนเพื่อที่จะให้ตัว
า
อืม
เองลงจากเครื่องได้แม้จะประมาณแค่ 5 นาทีก่อนหน้าคนอื่นก็ตามนะคะ
ค่ะ
ทีนี้อันดับที่ 9 อันดับที่ 9 ก็คือคนที่เมื่อกี้เราคุยกัน พวกที่ชอบเอนหลัง
ใช้
ค่ะ
โดยที่ไม่สนใจใคร
สุด อืม
ใช่ เรื่องนี้เนี่ยมันทำให้เกิดการทะเลาะกันมาหลายรอบ เพราะว่ามันจะมีแกดเจ็ตที่เอาไว้สำหรับป้องกันไม่ให้คนข้างหน้าเอนเก้าอี้ได้โดยเฉพาะ
จริงเหรอ
ก่อนหน้านี้เคยมีคดีทะเลาะกันบนเครื่องบิน
หือ
เพราะว่ามีคนที่ไปเอาไอ้ตัวแกดเจ็ตซึ่งมีขายบนอินเทอร์เน็ตเยอะแยะเลยนะ
ค่ะ
ค่ะ
คะ ตอนนี้เขาเรียกว่าเป็น seat stopper อะไรประมาณนี้ค่ะ
แบบบล็อกเอาไว้อย่างเงี้ยเหรอ
เอาไปล็อกเอาไว้ พอล็อกเสร็จปุ๊บเนี่ยคนที่นั่งข้างหน้าจะไม่สามารถเอนได้เลย
ค่ะ
หรือเอนได้น้อยมาก
นิด
อันนั้นก็เกินไป
อันนั้นก็หนักไปนะ
เขาเลยทะเลาะกันจนกระทั่งถึงขั้นที่ต้องวนเครื่องบินกลับมา
อันนั้นก็เกินไป
เพราะว่ากำลังคือเกิดขั้นทะเลาะเบาะแว้งทำร้ายร่างกายกันเลยคนข้างหน้าโมโห
คือจะลงไม้ลงมือกันเลยทีเดียว
เพราะว่าเขาเอนเก้าอี้ไม่ได้ เขาก็รู้สึกว่าเขามีสิทธิ์ใช่ไหมคะเรื่องนี้ก็น่าสนใจ
เออ อืม
8 เนี่ยก็คือคนที่กินพื้นที่ที่วางแขนที่เท้าแขนไปจนหมด
ซึ่ง
ค่ะ
ที่ฉันเจอ
อันนี้ไม่เฉพาะโรงไอ้เครื่องบินนะโรงหนังโรงมหรสพ
ทั้งหมดใช
อืมค่ะ
ต่างๆพี่ก็แบบว่า
่ เอนคือแทบจะเข้ามานั่งด้วยกันคืออีกนิดนึงก็เอาขึ้นแล้วก็นั่งด้วยกันเลยก็ได้
เออ อืม ใช่
ค่ะ
ใช่ไหมคะ อันดับที่ 7 ก็คือคนที่นำ carry on ขึ้นไปเยอะๆ คือพยายามที่จะ
โอ้โฮอันนี้ก็สุดนะ
แหกกฎใช่ค่ะ เอาไป
ค่ะ
แล้วอันเนี้ย
เยอะๆหนักๆ
บางคนนะเอาขึ้นไปแล้วก็ไปโกรธ แอร์โฮสเตสหรือสจ๊วตต่างๆว่าทำไมไม่ช่วยยกไม่ช่วยเก็บจริงๆต้องบอกตรงนี้นะมันไม่ใช่หน้าที่ของเขานะคะเพราะว่าการทำของ carry on ขึ้นไปนะเขาคำนวณมาแล้วว่าเป็นสิ่งที่คุณสามารถรับผิดชอบได้เองจัดการ
จัดการมันเองได้
ถูก
มันแล้วก็ไม่ไปกินพื้นที่ของคนอื่นเวลาเก็บ
ค่ะ
แล้วที่สำคัญอะเวลาไปเยอะๆอะค่ะก็เต็มช่องไปหมดบางทีอะไปนั่งอยู่ตรงนู้นเลยนะแต่มาเก็บตรงเรา
ของ อืม ใช่
<laughs> ของไม่พอ
แล้วเวลาพอตอนจะลงมันก็กึกกักเพราะว่าเดี๋ยวจะต้องเดินมาหยิบตรงนี้แล้วเอาตัวกลับไปอะไรอย่างเงี้ยมันก็ก่อความวุ่นวาย
อันนี้ก็ต้องระวังใช่ค่ะเป็นหนึ่งในนิสัยที่คนไม่ค่อยชอบนะคะอันดับที่
ค่ะ
6 ค่ะเขาเรียกว่าเป็น chatty Katie ก็คือแบบที่พี่สายพูดถึงนะคะ คือจะคุยเยอะไปไหนพอแล้ว อันนี้ 43% ค่ะ
อุ๊ยตายแล้วพูดเสียคนหายหมดเลยดูสิน่ะ
อันดับที่ 5 คนไม่มีใครอยากนั่งข้างๆ
<laughs>
อันดับที่ 5 คือคนที่ขึ้นไปถึงปุ๊บเมาปั๊บ
ดริงก์ตลอด
ค่ะ
drink ตลอดค่ะขึ้นไปแล้วสั่งทุกอย่างที่สามารถจะมีให้ได้
ดริงแดงดรัง <chuckles>
แล้วก็ตลอดทั้ง
ค่ะ
ก็เหลือแต่แอลกอฮอล์เช็ดแผลค่ะที่ยังไม่ได้กินเข้าไป
ไฟลท์ค่ะ ที่ ไม่สามารถบริโภคได้นะคะ อันดับที่ 4 ก็คือคนที่ ส่งเสียงออกมาดังๆ ซึ่งหมายถึงว่าอาจจะฟังเพลงอยู่แต่หูฟังเป็นหูฟังที่ไร้คุณภาพ
อืม เปิดดังสุด
ไม่สามารถเก็บเสียงได้แล้วคนทั้งแถวนั้นก็ได้ยินว่าคุณฟังเพลงอะไร
อืม
คุณชอบรสนิยมเพลงของคุณเป็นแบบไหน ซึ่งอันนี้เนี่ยน่ารำคาญมาก อันดับที่ 3 ก็คือคนที่มีกลิ่นตัวหรือว่า
อืม
aromatic passenger นะคะ กลิ่นตัวจะอะไรก็ตามจะแบบว่า
อารมณ์ตี <laughs> ดิฉันชอบ
กลิ่นหอมหรือกลิ่นเหม็นถ้าเป็นกลิ่นแล้วมันรบกวน
มันเหมือนการพาตะไคร้ขึ้นเครื่องอะ <laughs> ดูแบบดูกรุ่นกำจายอยู่ไปมาอะไรอย่างเงี้ย
ถ้าเป็นกลิ่นนั้นเราอาจจะไม่ว่าก็ได้นะ
ก็ดูน่ารักนะ
ถ้าเป็นกลิ่นตะไคร้เนี่ย
เออแต่มันเป็นคำที่ดูแบบว่าเออไม่รุนแรงนะอโรมาติก
เออ
ใช่
อะไร
เออ
ค่ะอันนี้อันดับที่
อย่างเงี้ย
3 แล้วก็อันดับที่2เนี่ยครั้งที่แล้วก็คือปีที่แล้วครองอันดับที่ 1 ปีนี้ตกชั้นลงมา คือ พ่อแม่ที่ไม่ใส่ใจจะดูแลลูกตัวเองบนเครื่องบินคือปล่อยให้แบบร้องก็ร้องเล่นก็เล่นเสียงดังก็เสียงดังไป
คือมันจะมีเป็นข้อขัดแย้งว่าหลายคนก็จะบอกก็เนี่ยมันก็เป็นธรรมชาติของเด็กเด็กก็ต้อง
ก็เด็ก
อืม
ร้องแต่คือช่วยแสดงความแบบ
ใช่
อาการปรามสักนิดได้ไหมอะไรอย่างเงี้ยค่ะคือไม่ได้ให้ถึง
ค่ะ
พยายามนิดนึง
ขั้นแบบหยิกหรือว่าเอาเทปปิดปากเราไม่ได้ต้องการ
อืม
เราเข้าใจว่าเด็กต้องร้อง
ขนาดนั้นเด็กต้องร้องเรารู้ค่ะเรารู้ผู้โดยสารทุกคนเคยเป็นเด็กแต่ว่าการที่คุณแบบปล่อยเซอร์ ให้ลูกได้แสดงความเป็นธรรมชาติออกมาเรื่อยๆอันเนี้ยเดี๋ยวหลายๆคนก็จะแสดงความเป็นธรรมชาติกลับไปบ้านแล้วคุณก็ไม่
กลับคืนไป
happy ไง
อืมโอ้โฮสุดอะ <laughs>
<laughs> อันนี้ก็ตกจากอันดับที่1มานะคะตอนนี้เหลือเป็น 64%
ค่ะ ดังนั้น
อันดับที่1ก็คือ
โอ้แต่อยากรู้จังเลย
คนที่ชอบเตะเก้าอี้ของคนข้างหน้า
อ๋อค่ะ
อันนี้ 67% ค่ะเขาก็จะเหมือนเวลาไปดูหนังแล้วจะแบบคนข้างหลังก็จะยุกยิกตลอดเวลาเขย่าขาแล้วก็เตะ
มนุษย์ยุกยิกเงี้ยหรอ เขย่าขา
ค่ะ
เก้าอี้คนข้างหน้าคือ
แล้วก็โยกโยกหัวตรงหัวอะ
โยกด้วยใช่ค่ะตรงหัวเวลาเดินไปไหนมาไหนก็จะต้องหยิบตรงหัวใช่ไหมคะแล้วก็แบบดันไปข้างหลังแต่อันนั้นเนี่ยจะมีอีกตำแหน่งนึงอยู่หลังๆก็จะมีนะคะแต่นี่คืออันดับที่1
ค่ะ อืม